You're listening to The Summary.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เป็นมุมมองเกี่ยวกับการสร้างความมั่งคั่งยุคนี้ จากวงคุยของหลายๆ ท่านเลย ใช่ค่ะ เป็นบทสนทนาที่มีชีวิตชีวามาก มีทั้งเรื่องเงินเงินทองทอง การลงทุน แล้วก็มีเรื่องเออแรงผลักดันส่วนตัวด้วยว่าเขาผ่านอุปสรรคกันมายังไง เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะลองสกัดเอาความคิดดีๆ หรือมุมมองที่แบบเอ่ออาจจะทำให้เราเอ๊ะ ขึ้นมาบ้างจากเรื่องราวการเดินทางทางการเงินของพวกเขานะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ จุดแรกที่แบบสะดุดหูมาก คือเรื่องจุดเริ่มต้นค่ะ เขาพูดถึงพลังของสิ่งที่เรียกว่า แรงผลักดัน บางทีมันมาจากเรื่องง่าย ๆ อย่างเอ่อมีคนเล่าว่าเคยโดนมองว่าขับรถกระจอก ทั้งที่บ้านก็มีฐานะนะคำพูดแค่นั้นแหละค่ะ กลายเป็นแรงผลักดันมหาศาลเลย
อือหือ
มันเหมือนไปท้าทายความคิดเดิมๆที่ว่าต้องรวยอยู่แล้วถึงจะสร้างตัวได้ แต่จริงๆ คือหลายคนก็เริ่มจากไม่มีอะไรเลยจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้มันเชื่อมกับเรื่องความคิด แล้วก็ความพยายามชัดเจนเลย คือคนที่พยายามเก่งขึ้นทุกวันเนี่ยยังไงก็มีคุณค่า อย่างเรื่องที่เอ่อมีคนยอมไปนอนที่นอนแบบโหสภาพแย่ๆที่นิวยอร์กอันนั้นก็คือพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า ถ้าตั้งใจจริง ความลำบากมันก็แค่ทางผ่าน
อืม จริงด้วยค่ะ
มันตรงข้ามกับเอ่อปัญหาที่บางทีเราเห็นในสังคมเรานะ คือใช้เงินเกินตัวไปหน่อย จนไม่มีเหลือไปต่อยอดหรือว่าลงทุนอะไรเลย
นั่นสิคะ แล้วพอเริ่มมีเงินเก็บขึ้นมาบ้าง ก็เจออีกด่านเลย คือเรื่องเงินเฟ้อ ในวงคุยเขามองว่าตัวเลขที่เราเรารู้สึกกันจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะแบบเฉียด สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ไม่ใช่แค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์อย่างที่ประกาศกัน
ครับครับความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นจริง
แล้วมันน่ากลัวตรงที่มันค่อยๆ กินเงินเราไปเรื่อยๆ มีตัวอย่างหนึ่งแบบสุดโต่งมาก คือถ้ามีมรดกพันล้าน แต่ใช้ชีวิตเท่าเดิม ไม่ได้ลงทุนอะไรนะ
ๆ ครับ
เขาบอก ห้า ปีผ่านไปมูลค่าอาจจะเหลือไม่ถึงครึ่ง โหวันเลยมองว่าเงินเหมือนเป็นเครื่องขยายตัวตนเราเลย ถ้าใช้เป็นก็ดีไป
ใช่ครับ มูลค่าเงินมันลดลงตลอดเวลาจริง ๆ วิธีจะสู้กับมันที่เขาคุยกันก็คือ ต้องทำธุรกิจเป็น หรือไม่ก็ลงทุนเป็น เพราะถ้าทำงานประจำอย่างเดียวเนี่ยเอ่อรายได้มันมีเพดานของมันอยู่ ไม่น่าจะทันเงินเฟ้อระยะยาวได้
ค่ะ งั้นคำถามต่อมาคือ แล้วจะลงทุนยังไงดี ในวงสนทนานี้พูดถึงเครื่องมือเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
โอ้เยอะมากครับ มันสะท้อนถึงช่วงวัยประสบการณ์ แล้วก็ระดับความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้ด้วยนะ ก็มีตั้งแต่เอ่อสินทรัพย์เสี่ยงสูงปรี๊ดอย่างคริปโตเช่น Bitcoin Ethereum อะไรพวกเนี้ยที่แบบผลตอบแทนอาจจะสูงมาก
แต่ก็เสี่ยงมากเหมือนกัน
ใช่ครับ ต้องยอมรับความผันผวนให้ได้ อาจจะขาดทุนหนักเลยก็ได้ เขาก็พูดถึงกลยุทธ์ ดี ซี เอ ทยอยซื้อ หรือแม้แต่การเอาคริปโตไปค้ำประกันกู้ในโลก DeFi
DeFi นี่คือเหมือนธนาคารบนบล็อกเชนใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับ แต่ก็ย้ำว่าความเสี่ยงสูงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะ มีคนยกตัวอย่างตอนขาดทุนหนักๆ จาก Gold Future สมัยก่อนด้วยเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้พอผ่านช่วงที่แบบฟัมบูต้องเสี่ยงเยอะๆมาแล้ว ตัวเลือกที่มั่นคงขึ้นก็มีพูดถึงอย่างหุ้นปันผล อันเนี้ยจะเน้นกระแสเงินสดสม่ำเสมอ เหมาะกับตอนที่พอร์ตใหญ่พอแล้ว
ค่ะ
หรืออสังหาริมทรัพย์ อันนี้ก็มีหลายมุมมอง บางคนก็ว่ายุคนี้ทำกำไรสั้นๆ ยากแล้ว ต้องมองยาวๆแบบคุณตันที่เขาเน้นทำเลดีจริง
ที่ดินมรดก ถ้าทำเลไม่ดีก็อาจจะขายยากเหมือนกันนะคะ
ๆ ใช่ครับ ส่วนตราสารหนี้พวกหุ้นกู้พันธบัตร เดี๋ยวนี้ก็เข้าถึงง่ายขึ้น มีการทำเป็น tokenization ด้วย แล้วก็มีกลยุทธ์ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก เช่น กู้เงินสกุลที่ดอกเบี้ยถูกๆ มาลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า
โห ฟังดูซับซ้อนจังเลยอะ
ครับ แต่ก็ต้องระวังความเสี่ยงนะ อย่างตอน Silicon Valley Bank ล่มเนี่ย ก็เป็นบทเรียนสำคัญ
แสดงว่าความรู้นี่คือหัวใจหลักเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลย
ใช่เลยครับ เป็นประเด็นใหญ่ที่เขาเน้นกันมาก คือหลายคนยังอาจจะขาดความรู้พื้นฐานทางการเงินไป อย่างเรื่องหุ้นปันผล บางคนก็อาจจะไม่รู้จักเลย แล้วก็ย้ำเรื่องพลังของการเรียนรู้ตลอดชีวิต แค่อ่านหนังสือดีๆ เดือนละเล่มเนี่ย ก็อาจจะนำหน้าคนอื่นไปเยอะแล้ว
หืม แล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองให้เก่งด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือสร้างคุณค่าให้ตัวเอง ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร แม้แต่งานบริการก็เรียนรู้จนเก่งได้ หรือถ้าเป็นสายเฉพาะทางอย่างตากล้องที่เขาคุยกัน ก็พัฒนาทักษะรอบด้านไปเลย ทั้งกำกับ คิดงาน produce ทำกราฟิกได้ด้วย แบบนี้ก็จะโดดเด่น
น่าสนใจมากค่ะ แต่ก็มีเรื่องที่คนมักจะพลาดกันบ่อยๆ ด้วยใช่ไหมคะ เรื่องการประหยัดเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้น่าเสียดายมาก คือการประหยัดผิดที่ เช่น ประหยัดเงินไม่กี่บาท แต่ยอมเสียเวลา ซึ่งจริง ๆ มันมีค่ามากกว่านั้นเยอะ อย่างยอมดูโฆษณา YouTube แทนที่จะจ่ายพรีเมียม
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
หรือยอมเดินทางวันละหลายชั่วโมง แทนที่จะเช่าที่พักไกลที่ทำงาน แล้วเอาเวลาไปพักผ่อนหรือพัฒนาตัวเอง
และที่สำคัญสุดคือ ไม่ยอมลงทุนในความรู้ของตัวเอง
อันนี้แหละครับที่น่าเสียดายที่สุด
มีคำถามหนึ่งในวงคุยที่ท้าทายความคิดมากเลยค่ะ คือถ้าสมมติวันนี้ไม่เหลืออะไรเลยนะ แต่ความรู้ประสบการณ์ยังอยู่ครบ จะใช้เวลากี่ปีกลับมาที่เดิม
คำตอบนี้หลากหลายมากครับ มีตั้งแต่ ห้าหก ปี บางคนบอก สิบห้า ปี หรือบางคนก็ว่าอาจจะไม่เท่าเดิมแล้วขึ้นกับอายุกับแรงที่เหลืออยู่
แล้วเขาคิดว่าจะทำยังไงกันคะ
กลยุทธ์ก็น่าสนใจครับ เช่น อาจจะพุ่งไปที่อุตสาหกรรมอนาคตเลย อย่างธุรกิจสุขภาพ อายุยืนยาว longevity หรือใช้ความเชี่ยวชาญไปลงทุนในคนเก่งๆ ช่วยปั้นธุรกิจ หรือแม้แต่ยอมเอาทักษะตัวเองไปแลกหุ้นในสตาร์ทอัพแทนเงินเดือน
โอ้โห มันยิ่งตอกย้ำเลยนะคะว่าความรู้สำคัญกว่าตัวเงินจริงๆ
ใช่ครับ
งั้นสรุปจากที่เราคุยกันวันนี้ สิ่งที่ได้จากการเจาะลึกบทสนทนานี้ก็คือ พลังของแรงผลักดัน ความสำคัญมากๆของความรู้ทางการเงิน การลงทุนที่ต้องเรียนรู้ตลอดเวลา แล้วก็เรื่องการบริหารความเสี่ยง รวมถึงทัศนคติที่ถูกต้องซึ่งอาจจะสำคัญกว่าว่าเราเริ่มต้นจากจุดไหนด้วยซ้ำ
ครับผม
ทั้งหมดนี้มันชี้ว่าการสร้างความมั่งคั่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องฟลุกๆ แต่เป็นการเดินทางที่ต้องใช้ทั้งความรู้ ความอดทน แล้วก็การตัดสินใจที่ดีตลอดทางเลยนะคะ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้นะครับ คือถึงแม้ว่าเครื่องมือลงทุนมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ จากหุ้นอสังหามาเป็นคริปโต หรืออนาคตอาจจะมีอะไรใหม่ ๆ อีก แต่แก่นจริง ๆ เรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิต การปรับตัว การเข้าใจความเสี่ยง การให้ค่ากับเวลาและความรู้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นหลักการที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคำถามที่อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่นๆก็คือ จากเรื่องราวและบทเรียนที่เราคุยกันวันนี้ มีอะไรเล็กๆ สักอย่างไหม ที่เราพอจะเริ่มลงมือทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อเป็นการลงทุนในความเข้าใจทางการเงินของตัวเราเอง